ลูกใหญ่มาก เราจะลองเด็ดไปชิมนะคะ เพราะว่าเขาสุกแล้ว เหลืองแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ ลูกใหญ่จริงๆ ต้นนี้มีผลเดียวนะคะ แล้วก็ผลเล็กๆนะ เก็บไว้แค่ผลเดียวพอ อันนี้เรานั่ง <laughs> อึ๊บ ได้หมดแล้วแหละ เราจะเก็บไปกิน ต้องไปซื้อเขานะคะ พ่อเหลือไว้ประมาณสองต้น บรรยากาศรอบสวนนะคะ ก็จะมีทุเรียนเงาะไผ่นะคะ ส้มก็ผลไม้ตามฤดูกาลไม่เยอะนะคะ มะไฟ ข้างในก็จะเป็นสวนยางพารานะคะ มะละกอ มีทั้งพืชเศรษฐกิจแล้วก็พืชไม้ผลนะคะ ส้มเช้งนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังตอน นี่ต้นลองกอง สโหน่นะคะ ดอกสโหน่ คมมาก มะเขือพวงนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปกินกับลาบกับ นี่ค่ะมะเขือพวง นั่นก็ข่านะคะ น่าจะเป็นไม้ที่ น่าจะเป็นไม้ยางนานะคะ กล้วย แล้วก็มีให้ชม ความสุขที่พ่อได้ทำไว้นะคะ